สวัสดีค่ะ วันนี้โบมารีวิวน้ำหอม Carolina Good Girl Blush นะคะ เป็นน้ำหอมรุ่นใหม่ในลายของส้นสูงนะคะ ขวดหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นขวดสีชมพูพาสเทลและส้นสูงเหมือนเดิมมีความแซ่บเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ากลิ่นของน้องจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปติดตามดูในรีวิวค่ะ หลังจากที่ขวด original สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งขวดนี้โบก็มีนะคะนะเขามีความนิยมมากๆ แล้วก็ผู้หญิงหลายๆคน ซึ่งยอมรับว่าโบเองก็ชอบมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสาวก ตอนนี้ก็เหลือประมาณครึ่งขวดแล้วนะจ๊ะ เนื่องจากว่าเราเป็นสาวกใช่ป่ะ เราก็แบบจะติดตามว่าเป็น flanker ตัวไหนที่ชอบไปดมมามีอะไรบ้าง ซึ่งเขามีหลากหลายกลิ่นมากทุกคนแล้วล่าสุดเลยนะคะ ใหม่ล่าสุดก็คือน้อง blush นะคะ ซึ่งชื่อและขวดสีขวดก็เหมาะสมกันมากๆเลยนะ เป็นชมพูสดใสนะคะพาสเทลมีความหวานนะคะ ถ้าให้ดูโน้ตของเขาเนี่ยมาพูดถึงแบบความแบบโดยรวมนะ โบฉีดแล้วโบรู้สึกเลยว่าตัวเองแบบมีความ fresh feminine และมีความเซ็กซี่เล็กๆ ก็คือไม่โฉงฉางอะไรมาก ไม่เกินเบอร์มากนะ พอดีพอดีนะคะอ่ะมาดูโน้ตของเขาดีกว่านะ ว่าโน้ตเขามีอะไรบ้างนะคะ ก็เปิดมาเนี่ยจะเป็น Italian Bergamot นะคะ แล้วก็ Italian Mandarin ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยให้ความสดชื่นนะ แล้วกลิ่นกลางก็คือจะเป็น Ylang Absolu แล้วก็ Peony base ก็คือ Vanilla Absolu นะ แล้วก็ตามด้วย Tonka รู้สึกกลิ่นน้ำหอมที่มีพวกวานิลาหรือว่าจะมี tonka ซึ่ง tonka เนี่ยก็จะแพงกว่าวานิลาใช่ไหม เวลาที่เขาผสมอยู่ในน้ำหอม เราจะรู้สึกได้เลยว่าเขาจะให้กลิ่นที่มีความนัวกว่าดูแพงกว่านะ ส่วนตัวโบฉีดแล้วอะมาพูดถึงแบบฉีดแล้วติดทนนานไหมเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะคะมาเปรียบเทียบกันเลยกับตัว original ขวดสีน้ำเงินนะคะ รุ่นใหม่โบว่าติดทนนานกว่า แล้วก็ให้ความกระจายมากกว่า ซึ่งกระจายมากกว่าคืออะไร เพราะว่าเขา fresh นะแล้วเขาแบบให้กลิ่น bubble ประมาณเท่านี้ซึ่งขวดสีน้ำเงินให้กลิ่น bubble เท่านี้ พอเวลาที่ผ่านไปใช่ไหมพอกลิ่นแบบเริ่มติดตัวเราแล้ว กลิ่น bubble เขาก็จะค่อยๆลดลงใช่ไหมคะขวดสีน้ำเงิน แต่ว่าขวดสีชมพูอ่ะรุ่นใหม่เนี่ยก็คือ bubble เท่านี้ก็ยังอยู่เท่านี้เหมือนเดิมอ่ะทุกคน แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห เราชอบตรงที่เขาให้ความสดชื่น แล้วก็ Friendly เซ็กซี่บางเบา นะสดชื่น ที่สำคัญเหมาะกับอากาศบ้านเราอย่างยิ่ง ซึ่งในอากาศร้อนโบว่า original อะ ยังดูแบบเยอะไปหน่อย นิดนึงอาจจะหนักไปหน่อย แต่พอมาเป็นตัวนี้ทุกคนสีชมพูเหมาะมากกับอากาศร้อนนะคะ ยิ่ง summer ในตอนนี้ที่เยอรมันนะโบรู้สึกแบบโอ้โหเขาเหมาะมากฉีดกลางวันก็ได้ฉีดกลางคืนก็ได้แล้วแต่แบบชอบนะ แล้ว คิดว่า เขาอะจะเป็นตัวที่แบบ เป็นน้องใหม่ที่มาแรงตัวหนึ่งในไลน์ของส้นสูงนะคะ แล้วโบอะชอบตรงที่ความเก๋ของเขาด้วยแหละ คือเราแบบตกเป็นทาสของการตลาดนะ เราต้องเปิดยากอีกนิดนึงเพราะว่าน้องยังใหม่อยู่ กว่าจะเปิดได้แล้วก็คือฉีดแบบนี้นะคะอ่ะ ชอบน้องมากๆอ่ะ กลิ่น floral ของเขาไม่ได้ดูโดดมากขนาดแบบ เรารู้สึกว่าเปิดมานี่เป็น peony เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดแบบ Chloé อะ Chloé คือเหมือนกับ สาดแบบ <laughs> กระจาดดอกไม้เข้าหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเยอะไปสำหรับโบนั่นคือ floral เยอะไป มี fresh mandarin bergamot มาด้วยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นกลิ่นที่ likable หลายๆคนจะชอบฉีดไปลองฉีดดูก่อนกลิ่นกระจายตัวดีมากและติดทนมากไม่น่าเชื่อซึ่งโบ ตอนแรกเห็นขวดแล้วแบบคิดเลยว่าโอ้โหมาอีกแล้วมันต้องเป็นแบบ floral จ๋าอะไรจ๋าๆแบบ feminine จ๋าๆแน่นอนแต่ผิดคาดค่ะผิดคาด ซึ่งโบได้ลองน้องเขา <laughs> มาดู sample ของโบนะ เดี๋ยวให้ดู ดูหน้าตาดิคือ sample น่ะหน้าตาแค่นี้แล้วมันฉีดได้ไหมก็คือฉีดได้2 ครั้ง เสร็จแล้วก็ตกหลุมรักเลยแล้วก็ไปซื้อขวดมาเลยแต่ว่าบอกนะว่า ราคาของเขาอะเรารู้สึกว่าราคามัน up ขึ้นมากกว่าปีที่แล้วอีกนะคะโบก็เลยรอให้เขาลดก่อนแล้วค่อยไปซื้อนะคะก็โบซื้อได้ในราคาเท่ากันแหละแต่ว่าในตอนนี้ขวดสีน้ำเงินนะราคาถูกกว่าสีชมพูซึ่งชมพูอ่ะแทบจะไม่มีเว็บไหนที่ลดเลยแล้วก็โบไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยอ่ะเขามีขายไหมนะคะเพราะว่า ตอนโบเข้าไปดูในเว็บเซ็นทรัลโบไม่เห็นทุกรุ่นยกเว้นรุ่นใหม่นะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาจจะยังไม่เข้าหรืออาจจะมีคนที่ pre-order เข้าไปแล้วหรือยังนะคะเขาไม่ได้เพิ่งออกมานะเขาออกมาสักพักแล้วนะคะถ้าเพิ่งออกมานั่นคือจ้าไม่มีลดเลยตอนนั้นก็คือโบหาว่า เฮ้ยมีเว็บไหนมันจะซื้อได้ถูกบ้างอะแต่ว่าไม่มีค่ะไม่มีเลยนะคะ ความแตกต่างเขาก็ย้ายโลโก้จากที่อยู่ตรงกลางนะคะไปอยู่ ตรงพื้นส้นสูงตรงนี้เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวโบจะไปซูมให้ดู นี่อาจจะเห็นชัดกว่า เห็นไหมโลโก้เขาเปลี่ยนนะคะ จากตรงกลางไปอยู่ตรงนี้ โบให้คะแนนน้อง 8.5 เต็ม 10 หายไปไหน 1.5 หายไปตรงที่น้องเขาอะ ราคาโบว่ายังแพงอยู่ คิดดูว่าแบบ 30 ml อะ โบได้มาอยู่ที่นี่นะคะ โบได้มาขนาดลดแล้วยังเหลือแบบ 50 ยูโรนะคะ ราคาเต็มเลยแบบไม่ลดนะที่นี่ขาย 79 ยูโร ก็คือ โบมองแล้วแบบ ใช่เหรอ 30 ml เนี่ยนะ คือราคาขนาดนั้นเลย เพราะว่าน้ำหอม niche บางแบรนด์ก็คือราคาแบบ100 ml อย่างเงี้ยก็จะตกไปที่แบบ 120 150 ก็คือราคาเท่าๆกันเลยจ้ะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ 100 ml แล้วโบก็เลยแบบว่า โอเค ราคาขึ้น up ขึ้นไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าน้ำหอมรุ่นใหม่ๆที่ทยอยออกมาตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์หรือ niche อาจจะไม่ได้ up อะไรมาก เพราะว่าเขาแบบราคาก็ไม่ได้ถูกอยู่แล้ว นะ เพราะว่าเขาขายขวดนึงก็ 100 ml ส่วนใหญ่ใช่ป่ะ ก็คืออย่างเงี้ยก็คือ 100 ml ก็คือตัวเนี้ยเนี่ยก็โบได้มา 100 140 ประมาณนี้ ส่วนใหญ่เขาจะขาย 100 ml อยู่แล้วไง ก็เลยไม่ได้กระทบมาก แต่ว่า พวกดีไซเนอร์ใช่ไหม เขาก็จะมีตั้งแต่ 30 50บางทีก็ 80 บางทีก็ 100 นะคะ แล้วแต่ยี่ห้อนะ ขอตินิดนึงเท่านั้นแหละว่าราคาก็ up ขึ้นมา แต่ถ้าไม่ได้รบกวนกระเป๋ามากนะคะ แล้วก็เป็นสาวกของส้นสูงอยู่แล้วโบอยากจะแนะนำให้ไปลองดมค่ะ ไปลองดมนะ แล้วก็จะติดใจเหมือนโบนะ หรือว่าใครที่ไปลองดมมาแล้ว แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ชอบหรือไม่ชอบนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างให้โบได้อ่านหน่อย ว่าคนอื่นคิดเห็นยังไงบ้างนะ คือโบก็จะมีแบบความชอบส่วนตัวใช่ไหมคะ ทุกคนน่ะมีความชอบส่วนตัวแหละ แต่ว่าโบก็อยากฟังความเห็นจากทุกคนนะคะ ว่าใครคิดเห็นเป็นยังไงบ้างกับกลิ่นนี้นะคะ หรือว่าชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษของส้นสูงนะคะ ก็คอมเมนต์บอกโบข้างล่างได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปลองดมดูค่ะ ก็หวังว่าวิดีโอของโบจะมีประโยชน์นะคะ ในการเปรียบเทียบ น้อง Good Girl Blush รุ่นใหม่ให้ฟังกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ